กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ว่า เด็ก ผู้ใหญ่กระเทย ผู้หญิง แล้วแต่ครับผมรับชมได้หมดนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อ Hobo ห้า เราไปเริ่มกันเลยครับผม ไปลุยลุยลุย อย่าอย่าเออเออ อ่า บอกลืมบอกไป เกมนี้เป็นเกมใน Facebook นะครับ อ่า เผื่อใครอยากเล่นนะผม นี่ครับ พิมพ์เลยค้นหาแล้วว่า Hobo ห้านะผม อ่า ไปเราไปเริ่มกัน ไป แหมคิดว่าผมจะเล่น ระดับยากละสิ คนอย่างผมแล้วก็แหม easy ครับ <laughs> ไป let's go อ่าเรื่องราวก็มีอยู่ว่า ไอ้มนุษย์ต่างดาวหอยทากเนี่ย มาจับมนุษย์โลกของเรามาทำการทดลองครับผม อ่าทำให้มนุษย์ มีพลังพิเศษครับผมนี่ครับผม อ่า อย่างที่เห็นนะครับเอาจ้าโอ้โห อีจ้า นี่ครับผมนี่ครับ มันก็เป็นเช่นนี้แหละครับผม มา เราไปเริ่มกันเลย ไป ไปไปไป เอาจ้าเอาจ้าเออฮะ นี่นักเทควันโดเก่านะเมืองไอ้ศาสตร์มามาเออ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 จอจอจอ เนี่ยเป็นไงล่ะ เฮ้อได้ skill ใหม่แล้วผม combo ใหม่ มา combo เมื่อกี้อะไรนะอะไรนะ A A S A A S อ่านี่ครับผม ไป A A S อ่า เออนี่ไงถุยแม่งเลยถุยแม่งไอ้จ้าโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้เนี่ยเป็นไงเล่า <laughs> มาได้ combo ใหม่มาในแก้ว S S A นี่เออ อ๋อ S S A อ๋อนี่ครับผมไป อุ้ยปืนปืนปืนไปไป ลบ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 ตุยหลังตุยหลังตุยหลังโอ้ย ตุยหลัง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  อ้ายมึงเย้ ไอ้ปืนนี่ก็ยิงฟรี อีอือเล่นปืนน้ำใหม่เลยอย่าลุมกันเซ เก็บปืนมาปืนแล้วอือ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 นี่ได้ เออ เออ โอ้โหอะไรขี้แตกอีอี เหม็นขี้แย่ แย่ตกกระปอกเหม็นขี้อ่ะ โอ้ยเยี่ยวแตกอีกอือไอ้ตกกระปกไอ้ตกกระปกนี่ตกกระปกไอ้ตกกระปกตกกระปกตกกระปก สกปรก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 เหี้ยเออ อะไรเนี่ยเอออะไรวะเนี่ย สกมกสกมกสกมก อ่าแล้วสกิลมาแล้วครับผม S A S A อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเลเซอร์นี่วะ ไปพ้นมาเนี่ยหนึ่งสองสามไปเย้ผ่านเอา <laughs> อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าชอบยังไง ก็ไปหาเล่นกันนะผม ชื่อเกมคือ Hobo ครับผมอ่าลองไปเล่นกันนะผม ใครเล่นผ่านถึงไหนก็มาแชร์กันนะครับนะผมจะรออ่านดู ไปแล้วนะครับ ถ้า ฝากถ้าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหรือกด subscribe ด้านล่างเลยนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บจู๊บวิววิววิว ฟ้าจุ๊บปู <laughs> บายบายแล้วไปสักทีเพียงปู